สวัสดีครับ FC ทุกท่านเจอกันกับเวฟร้อยมีอาการรถกินหัวเทียนครับ ลูกค้ามาซื้อหัวเทียนไปเปลี่ยนเอง ซื้อไปประมาณ 3 หัว ใช้ได้ 2 วัน แล้วต้องเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ ลูกค้าว่างั้น มารอบแรกเนี่ย ยังไม่ได้เอะใจอะไร มารอบ 2 ก็ไม่ได้เอะใจอะไร พอมารอบ 3 เนี่ยเฮ้ย ทำไมมันเปลี่ยนหัวเทียนบ่อยจัง 2 วันเปลี่ยนที 2 วันเปลี่ยนที ก็ 3 หัวน่ะตกไปประมาณ 6 วัน ทีนี้ก็เฮ้ยมันทำไมมันเป็นอะไรมันทำไมมันเป็นแบบนี้ก็เลยมาเรียกผมว่าเฮ้ย มาดูรถให้หน่อยเดี๋ยวจะเอารถมาให้ดู ผมก็เลยบอกว่ารถเป็นอะไรเขาก็เล่ามา ก่อนหน้านี้รถก็ใช้งานได้ปกติ แต่พอ มาไม่กี่วันเนี่ย คือรถจะมีอาการ เร่งเองพอเร่งเองเสร็จปุ๊บ มันก็ขี่ได้ปกติ ขี่ได้แป๊บเดียวอ่ะ แล้ว รถมันก็ดับและสตาร์ทไม่ติดอีกเลยแล้วก็ต้องเปลี่ยนหัวเทียนตัวใหม่ เข้าไปถึงจะขี่ได้ พออาการ หัวเทียนมันจะพังหรือหัวเทียนมันจะเสียอีกปุ๊บ ลูกค้าก็บอกว่ามันจะมีอาการเร่งเองแล้ว ขี่ได้ปกติ พอขี่ไปแป๊บเดียวมันก็กลับมาเป็นอีกต้องเอาหัวเทียนตัวใหม่ มาเปลี่ยนอีกลูกค้าก็เล่ามาอาการประมาณนี้ผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอารถมา เอาหัวเทียนมาดูก่อนหัวเทียนที่เปลี่ยนออก ลูกค้าเอามา2หัว หัวที่3มันติดอยู่กับรถก็เอามาแค่2หัวพอผมก็ได้ทำการเช็คหัวเทียนเบื้องต้นแล้วสภาพหัวเทียนเนี่ยไม่ได้เอาหัวเทียนที่ มีปัญหามาให้เพื่อนๆได้ดูนะ ผมตรวจเช็คแล้วหัวเทียนมันสีดำ แห้งแล้วมีคราบเขม่าเกาะที่เขี้ยวหัวเทียนเกาะที่เซรามิกด้วย ผมก็เลย เดี๋ยวนะ อาการนี้ อาจจะเป็นที่ การปรับส่วนผสม ไม่ smooth ไม่สมบูรณ์หรือเป็นที่ตัวคาบูเองมีปัญหา ก็แนะนำไปว่าต้องทำการ ถอดคาบูออกมา ล้างทำความสะอาด และตรวจเช็คในส่วนของเบอร์นมหนู แล้วก็ตรวจเช็คในส่วนของ แผ่นไดอะแฟรมตัวนี้ ก็แจ้งลูกค้าไปแบบนี้ถ้าหาก ล้างทำความสะอาดแล้วมันไม่หาย ก็ต้องเปลี่ยนชุดซ่อม ถ้าหากเปลี่ยนชุดซ่อมแล้วไม่หายก็ต้องเปลี่ยนคาบู ทีเนี้ยในระหว่างขี่รถไปลูกค้าก็เล่าอาการให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะเป็นรอบที่2แล้วก็เล่าไปแล้วลูกค้าก็บอกว่า คาบูเปลี่ยนมายังไม่ถึงปีเลย ผมก็เลยเฮ้ยมันเป็นที่อะไร ทำไมมันถึงเกิดอาการดังกล่าวได้ก็ในใจนะก็คิดไว้แล้วมันเป็นที่ระบบน้ำมันแน่นอนแต่พอไปถึงปุ๊บ ก็ตรวจเช็คเบื้องต้นนะถอดหัวเทียนที่ติดกับรถออกมา ก็ ถือว่าค่อนข้างดำดำมากเลย ใช้งาน2วันน่ะหัวเทียนดำปิดปี แล้วบอดหัวเทียนบอดนะ ใช้งานไม่ได้ นะทีนี้ ก็ไปเช็คคาบูก็ใหม่นะ คาบูใหม่เปี้ยเลย ก็เลยทำการ ปรับนะครับ ปรับจูนคาบูใหม่ด้วยไขควง อันเดียว เนี่ยทีเด็ดอยู่ตรงนี้วิธีการแก้ไขเลย ผมก็เลยว่า อ่ะ หลังจากที่ผมเช็คเบื้องต้นเสร็จปุ๊บ ก็ได้ทำการ ถอด ไส้กรองอากาศนะครับออกมาตรวจเช็คด้วย ก็ปรากฏว่ามันไม่มีปัญหาอะไร ไส้กรองไม่ตัน ก็เลยเบื้องต้นเนี่ย ทำการปรับนะครับการปรับคาบูหลังจากที่ปรับคาบูเสร็จปุ๊บเอาไปลองวิ่ง พอขี่กลับมาจากหัวเทียนดำ ขาวจั๊วะเลยทีเนี้ย มันเป็นสีอิฐแดงนะ สีแดงอิฐ สีแดงอิฐหรือ เอาบ้านๆ ก็สี น้ำตาลนะ สีน้ำตาลออกแดงอะ ประมาณนี้ ดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลย หลังจากนั้น ไปเอาหัวเทียนที่มันมีปัญหาที่มันสตาร์ทไม่ติดนะหัวใหม่ๆเปลี่ยนไปใหม่ๆเลยได้2วันก็เลยเอามาขัดพวกคราบเขม่าออกนิดหน่อย แล้วใส่เข้าไป เอาไปขี่วิ่งมาอีก test ขี่ไปรอบนึงกลับมา เอาหัวเทียนสีดีขึ้นเลยจากที่มันดำๆมีคราบเขม่าเกาะ เราไม่ได้ขัดออกหมดด้วยซ้ำไปยังมีคราบดำๆเหลืออยู่แต่พอไปวิ่งกลับมาปุ๊บ เอาหัวเทียนสีสวยดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้ผ่านไป2หัวแล้วนะ หลังจากนั้นทำการเทสอีกรอบที่3โดยเอาหัวเทียน ตัวที่3มาใส่ คือแกมาซื้อน่ะ กับผมน่ะ3ตัวหัวเทียนน่ะ3หัว เอาหัวเทียนตัวที่3มาใส่ หัวเทียนตัวที่3เนี่ย สีดำแห้งเหมือนกันผมก็ได้ทำการขัดนะครับขัดเฉพาะ พวกคราบเขม่าอยู่ด้านบนเขี้ยวมันขัดออกแค่นั้นแล้วก็สตาร์ท ขี่ไป 1 เทส1รอบ กลับมาโอ้โหหัวเทียนดีอย่างเห็นได้ชัด ก็เลยอยากเอามาแนะนำให้เพื่อนๆว่าถ้าหากใครเจออาการหัวเทียนดำ มีคราบเขม่าเกาะ ลักษณะของสีหัวเทียนจินตนาการตามผมนะผมไม่มีตัวอย่างมาให้ดูนะเพราะว่า หัวเทียนนะผมเอาไว้ให้กับเจ้าของเขาเป็นอะไรสำรอง ทั้ง3ตัวมันดีทั้งหมดเลยแหละ จินตนาการตามผมเอาหัวเทียน สีดำ แห้ง ฟังให้ชัดเจนนะครับตรงเขี้ยวหัวเทียนเนี่ยมีสีดำแห้ง เป็นอาการของส่วนผสมหนา ถ้าหากใครเจออาการนี้ มันจะใช้งานได้แป๊บเดียว บางคนใช้งาน1อาทิตย์2อาทิตย์ค่อย สตาร์ทไม่ติดหรือหัวเทียนมันค่อยบอดนั่นเองภาษาบ้านๆบางคนเป็นอาการเป็นเร็วหน่อยใช้งานได้2วันเหมือนกับเจ้านี้ใช้งานได้2วัน วิธีการแก้ไขเบื้องต้นเลย โดยที่ อย่าเพิ่งไปหาช่าง 1ให้ทำการลองปรับคาบูเสียก่อนถ้าหากปรับคาบู ไม่ได้แล้วค่อยไปหาช่างให้เขาตรวจเช็คให้ วิธีการปรับคาบู รถของลูกค้าที่มีปัญหาผมได้ทำการตรวจเช็คแล้ว ผมลองปรับคาบูก่อนเลยอันดับแรก ว่า คาบูเขาปรับมายังไงเนี่ยคาบูเพิ่งลูกใหม่เองนะ ก็เลยลอง ปรับดูก็ปรากฏว่าไอตัวสกรู ปรับอากาศอยู่ตรงนี้เนี่ย เขาเปิดมานิดเดียวเองเนี่ยประมาณนี้อ่ะเนี่ย อันนี้ขันเข้าสูตรแล้วนะขันเข้าสูตรแล้วอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขันออกมาเหมือนกับรถคันนั้นเนี่ย เขาขันออกนิดเดียวเอง พอขันออกนิดเดียวปุ๊บอากาศมันเข้าน้อยจึงทำให้ส่วนผสมหนา จึงเป็นเหตุให้เครื่องยนต์เนี่ยมีอาการกินหัวเทียน เพราะคราบเขม่ามันเผาไหม้ไม่หมดมันก็ไปเกาะที่หัวเทียนทำให้หัวเทียนดำแห้ง ต้องสังเกตดีๆนะถ้าหากหัวเทียนดำแห้งมีคราบเขม่าเกาะเยอะๆสีดำแห้งเนี่ย เปลี่ยนหัวเทียนตัวใหม่เข้าไปแล้วไปขี่มารอบนึงถอดออกมาดำปิดปีเลยอย่างเงี้ย ให้เรามาเช็คตัวนี้สิก่อนถ้าหาก เขาหมุนออกมานิดเดียวเองมันใช้งานไม่ได้นะครับเพราะมันจะทำให้ส่วนผสมหนามันเป็นการเหมือนกับเปิดอากาศน้อยเกินไปอ่ะเปิดอากาศน้อยเกินไปอากาศมันน้อยแล้วน้ำมันมากจึงทำให้หัวเทียนสีดำ แล้ววิธีการแก้ไขผมแก้ไขอย่างไรก็ได้การปรับหัวเทียนใหม่ ปรับ สกรูตัวนี้ใหม่สกรูอากาศเนี่ย การปรับสกรูอากาศของผมจะมีอยู่2รูปแบบด้วยกันคือรูปแบบแรกผมใช้ลองเทสรูปแบบแรกเสียก่อน รูปแบบแรกเนี่ยหมุนสกรูเข้าไปให้สุดนะ เอาเริ่มแล้วนะทีนี้เป็นการปรับคาบูแล้วนะ หมุนสกรูไม่ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปจนมันรู้สึกว่ามันสุดแล้ว มันสุดแค่สุดก็พออย่าไปขัน ดันเข้าไปฝืนเข้าไปหมุนมาแค่สุดก็พอปุ๊บเนี่ยมันต้านแล้วมันสุดแล้ว หลังจากนั้นให้ทำการหมุนออกมา1รอบครึ่งนะครับ1รอบครึ่งถ้าหากใครกลัวจำไม่ได้หาอะไรมามาร์กไว้ เดี๋ยวผมจะหมุนออกมาเนี่ยสังเกตตัวนี้นะ เดี๋ยวผมหาอะไรมาขีดให้ดีกว่า เดี๋ยวบางคนดูไม่ออก มาผมได้ขีดไว้ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนี่ฮะ ดูชัดๆนะ หมุนเข้าไปจนสุดปุ๊บ สังเกตตัวนี้ให้เราทำการหมุน1รอบครึ่ง หมุนมาปุ๊บไอตัวนี้ขีดเนี่ยมันไปอยู่ด้านล่างแล้วเท่ากับครึ่งรอบหมุนมาอีกก็เป็น1รอบแล้วหมุนลงไปอีกครึ่งรอบเนี่ยฮะก็เป็นรอบครึ่ง ผมได้ทำการปรับแค่นี้ แล้วก็ตั้ง รอบเดินเบาให้อยู่ในรอบเดินเบาที่ไม่เร่งเกินไปและไม่เครื่องเนี่ยไม่เดินเบาต่ำเกินไป ก็ฟังเสียงเครื่องเอานะ เสียงเครื่องมันไม่เร่งเกินไป เนื้อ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 อันนี้เดินเบาปกติถ้าหากมันเร่งเกินไปเนื้อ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 แต่ถ้าหากมันเดินเบาต่ำเกินไปเนื้อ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 จะดับแหล่ไม่ดับแหล่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเอาปากกลางปานกลางก็พอเนื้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 อ ฟังเสียงเอานะต้องจินตนาการตามเสียงเครื่องยนต์ผมด้วยนะครับ เครื่องยนต์เสียงเครื่องยนต์เมื่อกี้เป็นเสียงเครื่อง V8 นะเพิ่นนะ อ่ะประมาณนี้เสร็จปุ๊บหลังจากที่ผมหมุนออกมาแค่นี้แล้วขี่ไปเทสดูจากที่หัวเทียนดำๆอ่ะท่านผู้ชมคิดดู เอาไปขี่เทสรอบเดียวเท่านั้นแหละ ขี่ไป200เมตร แล้วขี่กลับมาอีกเป็น400เมตร แล้วมาเทสมาขันหัวเทียนออกดูเห็นได้ชัดเลยอย่างหัวเทียนดำ ใสจั๊วะทีเนี้ย พวกคราบเขม่าที่มันเกาะดำๆน่ะ มันก็ขาวขาวทันทีเลย ไอตัวเซรามิกนะของที่หัวเทียนน่ะไอตัวขาวๆน่ะ มันจะมีเซรามิก หุ้มแกนหัวเทียนอยู่นั่นแหละท่านผู้ชมสังเกตตัวนั้นแหละ มันสีขาวเหมือนกับหัวเทียนใหม่เลย ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนไปหัวใหม่ๆอ่ะ แล้วเอาไปใส่แป๊บเดียวน่ะสีดำปิดปีพอ ปรับแค่ตัวนี้แหละตัวเดียว ก็ปรากฏว่า สีหัวเทียนนะครับเซรามิกนะจากที่ดำๆมันหุ้มอยู่ก็กลับมาขาวเหมือนเดิมก็ถือว่าโอ้โหเห็นได้ชัด เนี่ย ลูกค้าก็จะประหยัดตังค์ไปอีกเลยนะประหยัดตังค์ไปอีก จากการที่ จะได้ ถอดเช็คไอ้ตัวนี้ แล้วถอดเช็คคาบู ไม่ว่าจะเป็นนมหนูต่างๆนมหนูเดินเบานมหนูน้ำมันต่างๆ ต้องเสียค่าแรงออกมา ถอดเช็คแล้วก็ไล่นมหนูใหม่ ก็กลายเป็นว่าประหยัดไปตั้งเยอะเลยเนี่ยหมุนไอ้ตัวนี้ตัวเดียว อีกครั้งหนึ่งนะวิธีการปรับถ้าหากใครเจออาการนะ เนี่ยหมุนเข้าไปไม่ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามหมุนเข้ามา หมุนไปให้มันตึงก็พอเนี่ยตึงมือสุดแค่ไหนสุดแค่นั้นหลังจากนั้น หมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนขันออกมา1รอบครึ่ง ครึ่งรอบ1รอบ รอบครึ่ง สังเกตด้วยนะ มันหมุนเข้าไปสุดตำแหน่งไหนเนี่ย ฮะ มันสุดไปหมุนสุดเข้าตำแหน่งไหนแล้วก็สังเกตที่ปลายไขควงเราด้วย ให้เราหมุนออกมารอบครึ่งนะครับหมุนออกมารอบครึ่งปุ๊บ แล้วก็ลองเทสดู ลองเทสดู ถ้าหากมันหาย ก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าหากมันไม่หายเอาวิธีที่2ครับ วิธีที่2ก็คือการปรับคาบูแบบบ้านๆของผมเลย1สตาร์ทเครื่องยนต์2ขันอันนี้เข้าไปจนสุด หรือใครจะเริ่มขันอันนี้เข้าไปจนสุดก่อนก็ได้แล้วค่อยสตาร์ทเครื่องยนต์ หลังจากนั้นประคองให้เครื่องยนต์มันเดินเบา นะค่อยๆเร่งช่วยนะครับ เพราะถ้าหากเราหมุนอันนี้เข้าไปจนสุดปุ๊บมันจะทำให้รถดับเราต้องเร่งช่วยหลังจากนั้นค่อยๆหมุนออกมา หมุนออกไปเรื่อยๆแล้วสังเกตฟังเสียงของตัวเครื่อง นะครับสังเกตฟังเสียงของตัวเครื่อง ให้เครื่องเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เร่งสุด มันเร่งสุดตรงไหนก็หยุดตรงนั้นแหละ แล้วก็ให้มาปรับสกรูเดินเบาเอา ต่อไปเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูฟังเสียงเครื่องรถผมนะ อันเนี้ยคือผมหมุนเข้าไปจนสุดแล้วปุ๊บหมุนเข้าไปจนสุด แล้วผมสตาร์ทเครื่อง แน่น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 หลังจากนั้นให้เราหมุนค่อยๆหมุนออกมาค่อยๆหมุนออกไปเรื่อยๆ แน่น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  ถ้าหากหมุนออกมาถึงตำแหน่งนี้แล้วปุ๊บ เครื่องยนต์มันเร่งสุดแล้วนะ ถ้าหากหมุนออกไปอีกนิดหน่อย เครื่องยนต์ เสียงเครื่องเนี่ยเบาลง แน่นสมมุตินะตำแหน่งนี้มันเร่งสุดแล้วแน่นพอหมุนออกมาอีกปุ๊บเสียงเครื่องเบาลงแน่ พอขันกลับมาตำแหน่งเดิมอีกปุ๊บเสียงเครื่องเร่งขึ้นแน่ ก็ให้เอาตำแหน่งนี้เลยแล้วค่อยมาปรับสกรูปรับรอบเดินเบาเนี่ยขันให้รอบเครื่องเนี่ยต่ำลง อีกรอบหนึ่งบางคนยังงงอยู่หมุนเข้าไปจนสุด หมุนจนสุดสุดแค่ไหนแค่นั้น แล้วสตาร์ทเครื่องแล้วประคองคันเร่งช่วยด้วยแรกๆเนี่ย พอเราหมุนเริ่มออกไปปุ๊บ เสียงเครื่องมันจะเริ่มเปลี่ยนขึ้น เสียงเครื่องจะเริ่มเปลี่ยนหรือเอาง่ายๆคือมันจะค่อยๆเร่งขึ้นเร่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นฟังเสียงเครื่อง แล้วค่อยหมุนอันนี้ตาม หมุนออกไปเรื่อยๆเนื้อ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  ถึงตำแหน่งนี้เสียงเครื่องยนต์เร่งสุดแล้วนะ ถ้าหากเราหมุนออกมาอีกนิดนึงปุ๊บเสียงเครื่องมันต่ำลงเนอะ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 ยิ่งเราหมุนออกอีกเสียงเครื่องมันยิ่งต่ำลงเนอะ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 จนเครื่องจะดับอยู่แล้วให้เราหมุนกลับมาที่ตำแหน่งเสียงที่มันเร่งแรงที่สุด เนอะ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  เสียงเครื่องเร่งสุดแล้วปุ๊บ ให้เรามาหมุนปรับตรงนี้ให้รอบเครื่องมันต่ำลงจนกว่ามันจะอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีก็ กะกะเอาภาษาอีสานเขาเรียกว่ากะกะเอา คือเสียงเครื่องต้องไม่สูงเกินหรือเร่งเกินเนิ่นต้องเอาเนิ่นเนิ่นต้องเอาแบบเนิ่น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 ประมาณนี้ไม่ใช่ว่าเนิ่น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 หรือไม่ใช่ว่าเนิ่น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 จะดับแหล่ไม่ดับแหล่เอาเสียงพอดีคือเนิ่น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 ประมาณนี้ อันนี้คือปรับแบบที่สองแบบบ้านๆถ้าหากท่าน ปรับตัวนี้ไม่หาย ท่านก็ต้องถอดเช็คไอ้ตัวนี้ว่ามันขาดไหมถ้าหากมันขาด มัน หรือถ้าหากมันไม่ขาดแต่มันเหนียวมันจะเปื่อยอยู่แล้วก็ไปหาตัวนี้มาเปลี่ยนถ้าหากตัวเปลี่ยนตัวนี้ไม่เสร็จปุ๊บแผ่นไดอะแฟมเนี่ย ถ้าหากใครไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงย้อนกลับไปดูคลิปผมได้ผมลงคลิปไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่ ถ้าหากมันขาดมันเปื่อยก็ต้องเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ก็มีผลนะ หลังจากที่ท่านทำสองตัวนี้แล้วไม่เสร็จไม่ได้ปุ๊บก็เอาไปให้ช่างค่อยเอาไปให้ช่างไล่คาบูให้ว่าถอดเช็คให้แล้ว เช็คนมหนูหรือพวกเสื้อเข็มเร่งบางทีมันอาจจะสึกแต่ในกรณีที่ของใหม่ มันอาจจะ เกิดการสึกหรอก็ได้ถ้าหากใครที่ไม่ใส่กรองแล้วมีพวกขี้ดินขี้ดอนเนี่ย กระเด็นเข้าไปปุ๊บทำให้เกิดการเสียดสีแล้วอุปกรณ์เกิดการสึกหรอก็มีผล ยิ่งใครไม่ใส่กรองเนี่ยยิ่งเห็นผลเร็วนะยิ่งไอ้ลูกเร่งหรือเข็มเร่งเนี่ยมีผลแน่นอน มันชักขึ้นชักลงไปโดน พวกขี้ฝุ่นก็ทำให้เกิดการสึกหรอเร็วถึงแม้จะคาบูใหม่ก็ตาม นะก็มีประมาณนี้ ก็ลองปรับอันนี้ดูก่อนแล้วเช็คถอดอันนี้มันมีน็อตอยู่2ตัวเองแล้วมีสปริงอยู่ด้านในเนี่ยถอดเช็คแค่2ตัวนี้ แล้วต้องดูด้วยนะ ตัวโช้คเนี่ยมันต้องอยู่ในตำแหน่งเปิดนะคือเปิดแบบนี้ ไม่ใช่ว่าดันขึ้นมาแบบนี้นะถ้าหากโช้คดันขึ้นมาเนี่ยก็มีผลนะทำให้หัวเทียนเนี่ยดำนะเพราะฉะนั้นต้องเปิดลงมาแบบนี้ปั๊บ ไอ้ตัวนี้ก็ต้องเปิดอยู่ในตำแหน่งนี้สังเกตดีๆ นะสังเกตดีๆใครเจอหัวเทียนดำใช้ได้แป๊บเดียวหัวเทียนบอด ถอดออกมาหัวเทียนดำ ลองเอาวิธีผมไปใช้ดูเพื่อเป็นการประหยัดทุนให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนถ้าหากใครทำแล้วไม่ได้ยกไปหาช่างครับ นะยกไปหาช่าง ให้เขาไล่ให้ บางทีเราเปลี่ยนคาบูใหม่ เปลี่ยนคาบูใหม่ไปก็จริง แต่ท่านใช้งานไปท่านไม่ใส่กรองอ่ะมันก็ทำให้อุปกรณ์ชิ้นส่วนภายในเนี่ยเมื่อมันโดนฝุ่นละอองอ่ะ มันก็สึกหรอเร็วเหมือนกันต้องดูตรงนี้ด้วย นะต้องดูตรงนี้ด้วย แรกๆนะอาจจะใช้งานดีคาบูใหม่แต่พอใช้งานไปนะไส้กรองไม่ใส่มีผลนะ ไม่ใช่ขี้ทีมักมวนนะ ขี้ทีมักมวนเข้าใจบ่ เปลี่ยนแต่คาบูแต่ไส้กรอง ราคาหลักร้อยเองไม่กี่ร้อยเนี่ย100 กว่าบาทเนี่ย แล้วไม่ใส่ ก็ทำให้คาบูใหม่พังเร็วแล้ว เวลาช่างแนะนำไปก็มาเถียงอีกบอกว่าเฮ้ยเพิ่งเปลี่ยนไปยังไม่นานเองทั้งที่ไม่ดูเลยว่า ไส้กรองท่านก็ไม่เปลี่ยนทำให้พวกคาบูเนี่ยสึกเร็วอ่ะ พวกขี้ดินขี้ดอนมันก็ไปอุดนะบางทีมันล้างไม่ออกเนี่ยไปอุดรูด้านในนะสมมุติมันค่อยๆเข้าไปตรงนี้ปุ๊บมันสะสมสะสมไปเรื่อยพอถ้าหากมันล้างไม่ออกเนี่ยก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับถ้าหากใครที่ ใส่ไส้กรองเนี่ยมันค่อยอีกเรื่องนึงนะใส่ไส้กรองส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยเจอปัญหาคาบูมันสึกเร็วหรอกนะถ้าหากท่านเปลี่ยนคาบูตัวใหม่ไป นะ ก็จะมีประมาณนี้ครับตามที่ตรวจเช็คเบื้องต้นถ้าลูกค้าก็รถคันนั้นอ่ะผมจบที่เนี่ย จบที่การปรับคาบูเนี่ยหมุนไอ้น็อตตัวเดียวเนี่ย2ตัวนี้นะหมุนน็อต2ตัวนี้ ผมลองครั้งแรกเลยอ่ะ เนี่ยหมุนออกมาครึ่งรอบอ่ะ หมุนออกมารอบครึ่งสนอกวอลพิษหมุนออกมารอบครึ่งอ่ะเอาไปเทสดูนะสีหัวเทียนน่ะแตกต่างกันได้ชัดเลย เอาหัวเทียนสีดำดำดำคือลือเคเลียคือจังฝรั่งนิโกนี่ไปใส่ปุ๊บ ขี่กลับมารอบเดียวเท่านั้นแหละรู้ผลนะขาวจั๊ว เอา ไผพ่อไผเจออาการก็เอาไปลองเบิง